ชมรมหัวหินวูเม่นคลับจัดงาน Afternoon Tea ค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่ห้องอาหารไวท์โลตัสชั้น สิบเจ็ด โรงแรมฮิลตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปา นางปรานอมชูผู้ประธานชมรมหัวหินวูเม่นคลับ พร้อมคณะกรรมการชมรม ร่วมจัดงาน Afternoon Tea จิบชายามบ่ายครั้งที่ สาม เพื่อพบปะสังสรรค์และร่วมการประชุมติดตามงานของคณะกรรมการและสมาชิกชมรม อีกทั้งเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ และได้รับเกียรติจากคณะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรม คณะกรรมการชมรมและแขกผู้มีเกียรติ ที่ร่วมแต่งกายด้วยชุดกี่เพ้าเข้ากับบรรยากาศจิบน้ำชายามบ่ายสไตล์จีนกับอาหารจีน ทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากนางสาวลิสาอึ้งเฮง ประธานก่อตั้งที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรม กล่าวชื่นชมความร่วมมือของคณะกรรมการ และสมาชิกชมรมหัวหินวูเม่นคลับ กับ สิบเอ็ด ปีของการก่อตั้งชมรมนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือดูแลชาวต่างชาติและภรรยาชาวต่างชาติ ช่วยเหลือสังคมสำหรับผู้ด้อยโอกาสและองค์กรต่างๆ โดยเฉพาะการให้ความร่วมมือและสนับสนุนการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา รวมถึงการสนับสนุนเงินและสิ่งของช่วยเหลือเด็กนักเรียน และผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดาร ร่วมกับกิ่งกาชาดและหน่วยงานต่างๆเสมอมาอย่างไรก็ดีการประชุมวันนี้ นอกจากเป็นการพบปะสังสรรค์ยังมีการประชุมหารือกิจกรรมงานช่วยเหลือสังคมต่างๆ ของชมรมประจำเดือนสิงหาคมและกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประชุมยังได้กล่าวต้อนรับนายเชษฐพลมณีฉาย ผู้จัดการฝ่ายการตลาดและการสื่อสารองค์กรโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน ได้นำสมาชิกเข้าร่วมเพื่อเตรียมให้การสนับสนุนและช่วยเหลือกิจกรรมเพื่อสังคมของทางชมรมหัวหินวูเม่นคลับ รวมทั้งต้อนรับสมาชิกใหม่ภรรยาชาวต่างชาติ ที่เดินทางมาอาศัยและมาทำธุรกิจในอำเภอหัวหิน นอกจากนี้ได้หารือในเรื่องการขอความร่วมมือสมาชิกชมรม ร่วมงานเดินแบบผ้าไทย ผ้าท้องถิ่น อัตลักษณ์ของเมืองหัวหิน อาทิผ้าพิมพ์โขมพัด ผ้าฝ้ายทอมือเขาเต่า ผ้าบาติก ผ้ามัดย้อม ในงานโครงการภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างแฟชั่นอย่างยั่งยืนเพื่อสนองต่อพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ที่มุ่งมั่นการสืบสานรักษาและต่อยอด การส่งเสริมและอนุรักษ์ผ้าทอพื้นเมือง ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อขับเคลื่อนนโยบายผ้าไทยใส่ให้สนุกของจังหวัด สร้างกระแสการรับรู้เรื่องการสร้างแฟชั่นอย่างยั่งยืน ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป จากนั้นตัวแทนคณะกรรมการชมรม ได้มอบช่อดอกไม้กับประธานและที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ชมรมหัวหินวูเม่นคลับ สาม ท่าน ที่เป็นผู้ที่เคารพรักของคณะกรรมการและสมาชิกชมรม เนื่องในโอกาสวันแม่ที่ผ่านมาอีกด้วย